สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับอ่าอยากทราบชื่อแล้วก็มาจากที่ไหนกันบ้างครับ
สวัสดีครับ
พี่สุรนันท์สงโสมนะคะ เป็นสารวัตรกำนันตำบลจันดีอำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อ๋อ มาจากนคร
ค่ะ
อืม
ครับผมราชฤทธิ์วิเชียรเป็นข้าราชการ
เป็นเกษียณ
รัฐวิสาหกิจเกษียณมาจากนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อ นคร
สวัสดีครับผมสมควรสวิสุขมาจากจังหวัดกระบี่ครับเป็นญาติของคุณสมครับ
อ๋อกระบี่ อ๋อเป็นญาติกัน แล้วทราบข่าวได้ไงว่าผอท่านเปิดพิพิธภัณฑ์ให้เข้าชม
กัน ติดตาม ติดตามพี่เป็น FC อ่าผอฟ้ามานานค่ะ
ครับ
แล้ว
จากช่องทาง
จากช่องทางเนี่ยช่องของ Facebook ค่ะ
Facebook
เฟซบุ๊ก
หรือว่าจานดำ
อ่า
ไอ PSI
น่าเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กจานดำแล้วพี่ชายเขาเป็นคือคือคือชอบ
Facebook อ๋อ
เป็น F FC มานานแล้ว
แล้วก็ มานั่งคุยกันทุกวันเรื่องผอฟ้า
อ๋อ ครับ
ชวนทุกวัน
อืม แล้วรู้รู้ใช่ไหมว่าผอเป็นคนใต้เนี่ย
รู้ค่ะรู้พี่ชายก็บอกหมดเลยข้อมูลทุก
รู้ว่าเป็น
อืม
อย่างเขาคุยทุกวัน
ครับ
อยากมาทุกวัน
อ๋อ ใครเป็น FC ก่อน ใครติดตามก่อน
ผมครับ
อ๋อ พี่พี่ชาย
ครับ
อืม
อืมแล้วติดตามมานานยังครับ
อยู่บ้าน
เป็นเป็นปีแล้วครับ
เป็นปีเนาะอืม
เป็นปีแล้วครับ
ก็นานพอสมควร แล้วคุณพี่ล่ะครับ
พี่ประมาณเป็นละเป็นเดือน แต่ว่าพี่ชายก็เดินอยู่ตรงข้ามกันเขาเขาชวนคุยทุกวันไปนั่งทุกวัน เราก็ต้องไปหาผอฟ้าสักวันหนึ่ง
อืม อืมรู้
เนี่ยอยากจะมาแล้วก็มีโอกาส
ก็คือ เรารู้สึกว่าขของจริงเนาะ
อืมใช่
พระก็คือแบบว่าของแท้ คือตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วเรียบร้อย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อืม แล้ว
แล้ววันนี้เป็นบุญตาเลย
แล้วคุณพี่มาครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับ
อืม
ที่ว่ามาไม่ถูกก็เนี่ยชวนน้องๆกันมาก็มาไม่ถูก
อ๋อ คือมาตั้งแต่ คือขับมาเลยจากนครเลย
ขับจากนครมาเลยมารถตู้ครับ
โอ้ มารถ
เนี่ย
มา
ตู้
ให้ญาติพา
รถตู้มา มาพาญาติญาติมาทั้งนั้น
โอ
ญาติญาติมาทั้งนั้น
้ เยี่ยมมาก พี่เป็นสะพานบุญเนาะ
ครับผม
โอ้ดีมากเลยครับเยี่ยม แล้วติดตามมาเป็นปีเนี่ย คือเคย
ผม
บูชาพระของผอไหม
ผมไม่เคยอ่าบูชาพุทธยันโต แต่ผมอาพอดูมีความศรัทธา
ศรัทธา
ผมก็ดูทาง Facebook อ่ะ
อืม
แล้วก็เออดูว่าเป็นพระที่แท้ผอฟ้าก็แนะนำความรู้
อ่าสอนด้วยสอนวิธีการดูพระด้วย
เอ่อสอนด้วย วิดูวิธีดูพระว่าแท้ว่ามันมีชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ อืมฮะฮะ
เออก็โอเค
ยุบแยกย่นเนื้อโน้นเนื้อนี้
ผม ครับเออแล้วก็ผมก็เออมีความศรัทธาว่าเออเมื่อก่อนก็ดูของพวกพุทธพาณิชย์ต่างๆใช่ไหม
อ่า อ่าครับ
เออพอมาเปรียบเทียบ
บรรดาเซียน
เออพอมาเปรียบเทียบมันมันไม่ใช่มัน
คนละเรื่อง
คนละเรื่องมันเชียร์เฉพาะของมันก็ต้องทำตำหนิอย่างนั้นตำหนิอย่างนี้
อ่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของเจ้านี้ไม่ใช่ของนี้ของเขาแท้อย่างเดียว
เออ ความเป็น ความเป็นจริงแล้วพระ สมเด็จพระสมเด็จต่างๆ มันเป็นเนื้อว่านเนี่ยนะ
ครับ
พอเป็นเนื้อว่านมันเรามาบังคับว่าต้องเป็นตำหนิอย่างนั้นมันไม่ได้ เออ
อาเขาเรียกว่าเหมือน
งานกดมือทุกทุกองค์
เหมือน อา เหมือนเขาจะมาดูตำหนิเหมือนเหรียญไม่ได้
เออ ไม่ได้ครับเออ
อ่าจะดูจุดรอยนู่นรอยนี่ไม่ได้ เพราะว่า
ครับ
คือเมื่อก่อนปั๊มมือ
อืม เพราะว่าเป็น
มันจะไม่เหมือนกันทุกองค์หรอกใช่ไหมครับ?
ถูก ครับ มันเป็นเนื้อว่าน เราจะว่าให้อ่าพุทธคุณอ่ามวลสารอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นให้เหมือนของเขาทุกเรื่องมันไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับอา
มันไม่ใช่
ครับ
แต่ละครกมวลสารไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ครับเออ
อืมใช่ครับ
แต่ในเรื่องในเรื่องของพุทธคุณนะ ตั้งแต่พี่เขาศึกษาแล้วก็บูชาพุทธจารย์โตพี่สังเกตนะเขาจะโชคดีถูกรางวัลถูกอะไรของเขาได้
ครับ อื
ผม
มอืม
มันถูกเยอะมากจนกลายเป็นว่า
ต้น
พี่ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์และเรื่องแปลก
อาๆ
แล้วยังมีญาติอีกคนอยู่จังหวัดกระบี่คนหนึ่งเขาพยายามติดต่อมาทุกวันเรื่องพุทธจารย์โตทุกวันทุกวันทุกวันอะ
ครับ
ติดตามเราเอ่อเคลื่อนไหวไปไหนวันขนาดวันนี้ที่มานะเขายังต้องส่งอ่าส่งเฟซส่งอะไรมาติดตามว่า ถึงแล้วยังยังงู้นอย่างนี้
วัตชัย
อืม
ธวัชชัย
ธวัชชัยวิเชียรเขาอยู่กระบี่เหมือนกัน
วิเชียรเขาเป็น FC เขา
อืม
คุยแต่เรื่องพุทธจารย์โตนี่แหละทั้งวัน
เขา เขาบอกว่ารถตู้ของคนอื่นนะนะเขาทำรถตู้นะ
อืม ครับ ๆ
อ่าไม่มีงาน แต่ของแกมีทุกวัน
แกเรานั่ง
อืม
เออแก
เป็นเถ้าแก่ไปแล้ว
แกบูชา
เพราะว่าแกบูชาพุทธจารย์โต
ตอนนี้อืม
อืม
เออ ผมเหมือนกันแล้วผมอ่าตอนนี้ผม
โชคดีตลอดอะ
ครับ
ผมจองอ่ารุ่นอ่าเอ่อใหญ่ได้ดี
ใหญ่ได้ดี
ใหญ่ได้ดี ผมจองมาสามชุดแล้ว
ครับ
แล้วก็เนื้อเทียนชัยก็หนึ่งแล้ว
อืม
ผมก็เกือบทุกงวดนะ ผมถูก
อืม
รางวัลงวดก่อนนู้นนะไอ
นี่เห็นไหม
ลอตเตอรี่
หกสองศูนย์ผมถูกสิบสองใบ
อืม
เออ
คุณธวัชชัยก็เช่าบ่อยเช่าบ่อย
เออธวัชชัยผม
น้องน้องชายเป็นลูกของอา
ผม ผมราชฤทธิ์เลย
อ่า
อ่า
ผมราชฤทธิ์วิเชียร
อืม อืม อา ครับ
เออ
พี่สุรนันท์เทคดูติดตามนั่งดูเป็นคืนคืนอะตอนที่ไลฟ์สดเสร็จไปแล้วก็กลับมาดูอาจารย์สอนอยู่นี่นั่น
ครับ ครับ
เราก็สังเกตเรื่องของพุทธคุณ
ครับ
ศรัทธามากกว่าพี่นะ
อืม
ศรัทธาว่าว่ามันใช่อ่ะ
ศรัทธามีบารมีเกิดนะ
เอาทีละท่านเลยเข้ามาตั้งแต่เข้ามามีความรู้สึกไงบ้างพี่
อืม อืม พี่
อืม
ผู้หญิงก่อน
สัมผัสได้ สัมผัสได้ว่าที่นี่คือคือคือเป็นที่ที่มหัศจรรย์
มีพลัง
พี่ว่านะ พี่จะมองถึงเรื่องของบุญกุศล
เหมือน
อืม
ที่มันมีพลังบวกบุญกุศลของ
มีพลังบวกนะ ครับ
ครับ
ผอ
ครับ
ถ้าไม่นั่นก็ไม่เป็นแบบนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พี่จะเชื่อเรื่องเห็นแล้ว
ท่านทำบุญเยอะบอก
ทำบุญเยอะ มีบารมี
อืม
อ่าผอฟ้าพูดยังขนลุกเลย มีบารมีเราสัมผัสได้เพราะเราสาย
ใช่ใช่
ครับ
สายเรื่องของบุญ
สายมูเนาะ
ค่ะใช่
สายนี้
ครับแล้วพี่ผู้ชายบ้างครับ
สายบุญ
ครับ
แต่เข้ามา
พอผม ผมเข้ามาถึงก็สบสบายอ่ะ จิตใจสบายเย็น
อืม
แล้วก็นิสัยของผมเป็นคนอารมณ์ร้อนใช่ไหม
อืม
พอผมเข้ามาถึง
ถ้าไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่อะ อืม
เอ่อดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นจิตใจดีขึ้นมีความสงบ
อืม ครับ นี่ถ้าอยู่ใกล้ ๆ จะแบบชวนให้มาทุกอาทิตย์เลย แต่อยู่นคร ให้มาทุกอาทิตย์คงไม่ไหว อา
อยากจะมานานแล้วเป็นปีแล้ว
เออครับ
เออ
ชวนทุกวัน
อืม
ชวนหาทีมงานกันทุกวัน
ครับ
ชวน แต่ว่าไม่ได้ชวนหรอกเอ่อมาพูดคุยกันเขาก็มีความศรัทธาขึ้นมา
ชวน
ครับ
พี่พี่เขาข้ามถนนมาชวนพี่คุยอะนะ
เออ
ครับ
พี่ยังบอกเพื่อนเลยบอกว่าเนี่ยไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยพอจะคุยเรื่องผอผอฟ้าแล้วก็พุทธพุทธจารย์โตลูกค้าของพี่อะมาเต็มร้านเลยเขาก็
น่า
อืม
ลุกขึ้นกลับไป
เออ
เออ
บ้านก่อนไปตั้งหลักเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่
ครับ ครับ
เออ
อยู่ตรงข้ามแปลก
อืม
ก็
เลยอะ
แปลกเนาะ
ถือเป็นเรื่องแปลก
แปลก
ครับ
อืม
นี่สำหรับครอบครัวพี่พี่ว่าแปลกนะ
อา ใช่
ใช่
ๆ ๆ ดีมาก
พาลูกค้ามาให้ที่ร้านเหมือนกับว่าพามาเองอะ
ๆ อืม
พอมาถึง
แค่เพิ่งคุยเอง
ลูกค้าเข้าบ้านเสร็จก็เขากลับอะ
เออ
อืม
โดยที่ไม่บังเอิญไม่ต้องบังเอิญอะ
ก็ไม่อยากให้ว่างเนาะ
ตรงนั้นมัน
อ่า
ตรงนั้น ตรงนั้นมันสองร้านใช่ไหมร้านร้านของผมร้านหนึ่ง
สองร้าน
แล้วก็ร้านของน้องสาว
ตรงข้ามนะ
คนเต็มหมดอ่ะ
อืม
เป็น
คนเต็มหมดอ่ะ
ร้านอาหารใช่ไหม?
ร้านขายของของชำเนี่ย
ร้านประชารัฐร้านของโชห่วยเนี่ย
อ๋อ โชห่วย ประชารัฐด้วย
คนเยอะค่ะ
อ่ะพี่คน
อืม อา ครับ
ผมเข้ามาเมื่อกี้ก็มีความรู้สึกว่า ใจมันสะอดยิ่งมาก็ได้ไหว้ขอพรท่านเมื่อกี้
อ่า
ครับ
ครับ
เหมือนมีท่านมาอยู่จริง
เนาะ
น่า
เออ
ๆรู้สึกอย่างใช่
เหมือนท่านยังอยู่เนาะ เหมือนท่านยังมีชีวิตอะว่างั้น
ครับมีชีวิต
ใช่
อืม
เลย
ครับ
มันสัมผัสได้อะ
เหมือนจิตวิญญาณท่านยังอยู่
อืม
ครับผม
อืม อืม ดีมากเลยครับ ก็ยังไงพี่มนต์ฝาก
ถือถือถือว่าชาตินี้มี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 บุญแล้วที่ได้
อืม มีบุญแล้วเนี่ยอืม
มีบุญร่วมกันเนาะ
เออ
อืม
ครับ
มีบุญแล้ว มีบุญชาติ
อืม
เพราะของทุก
นี้
เปิดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
อย่างเกิดก่อนเกิดเกิดเกิดก่อนเราเกิดอะนะ
เสาร์อาทิตย์ครับตอนนี้เสาร์อาทิตย์ ครับ
ครับ
เพราะของทุกอย่างมีเกิดขึ้นก่อนเราเกิดอะ
ครับ
อืม
เรายังยังได้พบได้เจอ
ที่พี่เห็นด้วยสายตาเนี่ยไม่ว่าหีบว่าภาพนี่
อ่า
อืม
ยืนยันไหมว่าเก่าแน่นอน
อืม
เห็นภาพก็เป็นภาพเก่าโบราณแล้ว
อืม
เป็นทำไม่ได้หรอกที่ว่าเอาของใหม่ ๆ มาทำให้เป็นอย่างนี้
นักเลงคีย์บอร์ดมันมีมันบอกว่าเป็น
อืม
AI เป็นภาพ AI
อ๋ อ
งั้นก็เดี๋ยวสักวันก็การเวลา
ก็ไอเออ
ครับ
ทุกอย่างตัดสินด้วยการเวลา
เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ อือ
อืม
ตรวจสอบได้เกือบทุกอย่างแล้วเนาะ
ก็
ถ้าไม่เห็นของจริงนี่ก็ไม่ต้องพูดเยอะละ
อืม
คนอย่างนั้นก็เขาไม่เปิดใจ
อืม ครับ
เขาไม่เปิด
อา
เขาเป็น
จิตก็คิดลบนะ
ใช่ใช่
เออ
ใจก็คิดลบ
อืมใช่
เขาทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วใช่ไหม
อืม
เออ
เออ
ใช่ ๆจริง
ต้องเปิดใจ
ครับ
อาสุดท้ายผมอยากให้พี่
เหมือน
ๆ ทุกคนฝากอะไรถึง ผอ. เป็นกำลังใจให้ ผอ.
อ่า
อะ อืม ที่ ผอ. ทำทุกวันเนี้ย
อืม
อา
อยากอยากให้ผอทำต่อไปเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เป็นสะพานบุญ
เออ ได้เป็นสะพานบุญต่อไปให้ให้คนที่ว่าอยู่อยู่อยู่
รักอยู่ทางหลัง
อยู่หลังๆหรือต่ำๆอยู่
ลูก
ครับ
ในโคลนตมอ่ะ
หลาน
อา
ได้ผุดขึ้นมาได้รู้ว่าอ่าบุญกุศลมันมีจริงชาตินี้มันมีจริงถ้าทำบุญมันได้บุญทำความดีได้ความดี
อา ครับ อืม ครับ อืม
เอออย่าอย่าไปเป็นน้ำที่เต็มแก้วแล้วใครเติมไม่ได้
ครับ
เอ่อ เอ่อก็อยากจะให้ผอทำต่อไปครับ
ครับ อ่า พี่ผู้หญิงครับ
สำหรับพี่นะ พี่ในเรื่องของตรงนี้พอฟ้าเป็นสะพานบุญและเป็นทั้งเป็นทั้งครูทั้งเป็นทุกอย่างที่ที่นำให้ให้คนได้รับรู้เรื่องเรื่องของบรรพบุรุษเรามีจริง
ครับ
แล้วอ่าสานต่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ได้เห็นแล้วได้มาศรัทธาร่วมกัน
อืม ครับ
นะเพราะว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดี
อืม
แล้วเรื่องของปาฏิหาริย์ด้วย
ครับ
ในคู่บ้านคู่เมืองนะ
อา ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า คุณพี่ครับ
ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ผอ
ครับ
แล้วผมเห็นว่ายังมีโอกาสมาอีก เพราะผมเองก็ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อืม ครับ
แล้วก็อยากชวนอ่าชาวพุทธ
อืม
อ่าผมจะพามาให้สัมผัสของจริง
โอ้โฮขอบคุณครับ เป็นสะพานบุญเนาะ
นะ สะพานบุญครับ
อืม
พูดอย่างปองขนเลย แค่พูดไปสัมผัสเมื่อกี้ขนลุกเลย
ขนลุกขนลุก อา
ครับผม
อืม
โอเคครับ
ได้ครับ ขอบคุณพี่ ๆ มาก ๆ เลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ